วันนี้ผมจะ แนะนำเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยทางดินนะครับบางคนก็อยากจะใช้ปุ๋ยเราก็จะเริ่มใช้ปุ๋ยใส่เลย เราก็จะใช้ปุ๋ยทางดินโดยใช้สูตร15 3ตัวนะยี่ห้อไหนก็ได้นะยี่ห้อไหนก็ได้ที่มันมี ที่เป็นมาตรฐาน หาซื้อได้สะดวกนะครับเราจะไม่บอกว่าเราใช้ม้าบินนะเราไม่บอก ครับ สูตรไหนก็ได้ยี่ห้อไหนก็ได้เป็น15 3ตัวแล้วอีกตัวนึงเป็น สูตร0060นะ0060เดี๋ยวเอา0060นะฮะสองสูตรมารวมกัน โอเคเอา ผสมยังไงผู้การนี่ผสมอย่างนี้ไม่ยาก นะ หลักการผสมเราใช้อะไรผสมครับ เราใช้เอกผสม เกษตรเอกผสม นะครับ ก็บางคนก็ถามผมมาเยอะ ผู้การ ผมจะใช้ปุ๋ยอย่างนี้ผมบอกเลยพี่น้องถ้ามันสำปะหลังนะฮะให้ใช้แค่2สูตรก็พอ1นะ15 3ตัว2 0060นะใช้แค่3ระยะเท่านั้น ระยะ4เดือนหรือ120วัน130วันแล้วแต่ความเหมาะสมเมื่อวานฝนตกนิดหน่อย ดินพอเหมาะความชื้นพอได้ ผมจะก็ใส่วันนี้นะครับแล้วก็0060นะ มี2ตัวนี่005 3ตัวแล้วก็00660แล้ว อีกตัวนึงที่ไม่ให้ใช้นะครับคือปุ๋ยยูเรีย นะหรือปุ๋ยน้ำตาล ปุ๋ยที่ตัวหน้ามันสูงๆนะครับพี่น้อง เราจะไม่ใช้ถ้าเราไปใช้ปุ๊บ มันสำปะหลังโครงสร้างมันจะเปลี่ยนมันจาก หัวก็จะขึ้นต้นหมดนะฮะแต่ปุ๋ยเนี่ยเราจะใช้ปุ๋ยเร่งหัว นะถามว่าถ้าคนต้องการ8ตันเนี่ยไม่ต้องใส่ละปุ๋ย งามละไม่ก็พอละไม่ต้องไปใส่ละแต่ชั่วโมงเนี้ยเราหวัง ต้องการให้มันมากกว่า15ตันอัพ เราก็ต้องลงปุ๋ยอีกหนึ่งนะ พื้นที่ตรงนี้ทดสอบนี้ประมาณ2ไร่เราก็ใช้ปุ๋ย2ลูกพอดีเลย นะ2ลูกก็พอละนะ2ลูก แล้วเราก็ใช้ตัว cassava ไม่ใช่เขาใช้ตัวเพาเวอร์มิก
ยังไม่เข้าอยู่
อันนี้ผมเอาดำๆนี่ไม่ใช่น้ำนะครับ ผมใช้ไอตัว cassava พัดนะครับผสมน้ำ1ช้อนแกง1ช้อนแกงต่อน้ำประมาณสัก5 ลิตรนะฮะ เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเอามาลดให้ปุ๋ยมีความชื้น นิดหน่อยนะฮะ เนื่องจากว่าถ้าปุ๋ยมันแห้งเกินไปเนี่ยไอตัวมันก็จะเกาะน้อยนะฮะ นี่คือ cassava พัดนะครับ ประมาณสัก5 ลิตรนะฮะต่อปุ๋ย100 โล อันนี้ก็เป็นแร่ธาตุอีกเหมือนกันที่มีความจำเป็นกับมันสำปะหลัง มา5 ลิตร ชื้นละเริ่มชื้น บางคนก็ถามว่าทำไมใส่เยอะจัง ก็ถามว่าถ้าเรามีกับข้าวมีลาบหมูอย่างเดียวก็กินได้เนาะ ถ้ามีต้ม ล้างคอก็ดีมากๆนะถ้ามันมีกับมีพวกผักมีผลไม้มีนู่นมีก็จะดีขึ้น เดี๋ยวมาใส่อีกหน่อยก็ได้ เริ่มเปียกแล้ว ส่วน cassava พัดเนี่ยพี่น้องจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ทีนี้ ไหนๆเราก็มี cassava พัดอยู่แล้วนะเราก็มี cassava พัดอยู่แล้วแล้วก็ใส่แค่ ประมาณสัก1ช้อนแกงหรือ2ช้อนแกง ต่อปุ๋ย2กระสอบหรือ เอาง่ายๆก็คือปุ๋ย1ลูกต่อ cassava พัด1ช้อนแกงผสมน้ำ ประมาณ5ลิตรถึง6ลิตรนะ2ช้อนแกงก็ใส่ มันจะทำให้ปุ๋ยเปียกหรือชื้นนะพอปุ๋ยเปียกชื้นดีแล้วปุ๊บเราก็ เอามิโรยมิ โรยมิเข้าไป โรยมิเข้าไป มิกเป็นสารเคลือบปุ๋ยพี่น้องมันจะเคลือบปุ๋ย ไม่ให้มันระเหิดระเหยนะฮะแล้วก็ทำให้ มันสำปะหลังหรือพืช ที่เราจะไปใช้เนี่ยมันได้ ปุ๋ย ครบถ้วนนะครบถ้วนเพราะว่าอะไรครับเพราะมิกมันไม่ใช่แค่สารเคลือบปุ๋ยมันยังมีแร่ธาตุอาหารที่มีความจำเป็นกับพืชอยู่ นะฮะหลายตัวนะฮะหลายตัวนะครบเกือบทุกตัวนะฮะ ครบเกือบทุกตัวเลย แมกนีเซียมแคลเซียมสังกะสีโบรอนโอ้เยอะแยะนะเพื่อที่จะNPK นี่ก็เหมือนข้าว นะเหมือนข้าว เหมือนน้ำแล้วก็เหมือนผักนะฮะ ไอ้มิกเนี่ยมันก็คือหนึ่ง ก็เหมือนมีเรื่องของผลไม้เพิ่มขึ้น ขนมหวานนะครับขนมหวานอาจจะมีน้ำพริกอร่อยๆเก๋ๆคือมันเป็นอาหารที่ทำให้การกินของพืชอร่อยขึ้นนะ แล้วก็ผสมกับ cassava พัดเข้าไปก็เพิ่มบรรยากาศในการกิน อาหารอร่อยรสชาติดีแต่ไปกินกลางแดด ก็เหนื่อย cassava พัดก็เหมือนบรรยากาศเรามีอยู่ในห้องแอร์นะฮะมีห้องแอร์มีแสงเทียนมีคนเสิร์ฟมันก็ เพิ่มในการกินของพืชได้อย่างเต็มที่พอพืชเรากินอย่างเต็มที่นะฮะ ก็จะให้ผลผลิตสูงขึ้นนะสูงขึ้นเพิ่มขึ้น นะครับ เพราะว่าหลักสูตรของผู้จัดการคือเราอ่ะจะไม่นั่งดูผลผลิตนะฮะเราจะไม่นั่งดูผลผลิตแต่เราจะเป็นการช่วยเพิ่มผลผลิตนะครับจะเป็นการช่วยเพิ่มผลผลิตนะเพราะว่า อย่างเราไปดูนะฮะ ตอนนี้ก็สูงประมาณ160 180ถึง2 เมตรละ ถึง200 เมตร200 เซนละ แต่ถามว่าถ้าบางคนบางท่านก็พอจบ แต่ถามว่าเราจะนั่งดูผลผลิตนะเพราะว่าตอนนี้เดือนอะไรนี่เดือนกรกฎา เรามีเวลานั่งดูผลผลิตกรกฎาสิงหา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภา มีนา8 เดือนพี่น้อง8 เดือน8 เดือนเต็มๆพี่น้องก็ลองไปคิดดูว่าพี่น้องจะนั่งดูผลผลิตเฉยๆหรือจะช่วยเพิ่มผลผลิตก็อยู่ที่พี่น้อง แต่ช่วงนี้เอกก็ไม่ได้ทำอะไรนะฮะ ก็เฮ้ยเอกเรามาช่วยเพิ่มผลผลิตดีกว่าก็เอาปุ๋ย2 ลูกมาผสมกัน บวก เพาเวอร์มิก2มาคลุกเคล้ารวมกันแล้วก็ไปใส่ นะไปใส่ นะฮะการแบ่งก็แบ่งใส่3 ครั้งผสมครั้งเดียวพี่น้องแค่นี้ครั้งเดียวนะฮะครั้งเดียวแล้วเราก็ไปใส่3 ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยนะครั้งแรกอ่ะเราก็จะไปแค่10 กิโลต่อไร่10 กิโลต่อไร่ทีนี้เราก็มารวมตรงนี้ด้วย ก็เนี่ยน่าจะซื้อสักประมาณสัก2 ไร่ก็10 20 โล20 โลบวกมิกไปอีกประมาณ10 โลก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก วันเนี้ยเราใส่ไปเลยครับประมาณ25 โลนะประมาณ25 26 โล25 26 โล ต่อ ครั้งเนี้ยหรือ15 โลก็ยังได้เลยเพราะว่า มันตอนเนี้ยมันเข้าสู่ที่130ละ130ลากก็พร้อมละนะครับ130ก็ ง่ายๆนะพี่น้อง ก็ใคร ต้องการอยากจะรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มานะฮะแล้วก็ มาคุยกันได้นะอยากจะสงสัยเรื่องอะไรก็ ช่องทางเนี้ย เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะได้เจอกันเพราะว่าบางคนบางท่านก็อยู่ต่างจังหวัดนะครับการเดินทางมาหาผมเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบากอย่างนั้นเราก็ใช้เรื่องของโซเชียลเนี่ย เป็นประโยชน์นะฮะเป็นประโยชน์เพราะว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่นะคนรุ่นใหม่ก็สามารถที่จะติดต่อทางไลน์ทาง Facebook นะฮะทาง YouTube ได้นะฮะก็อยากรู้เรื่องอะไรแล้วก็จะมานำเสนอให้ท่านนะเป็นสาระวิธีการปฏิบัตินี่คือวิชาปฏิบัติการนะในเชิงวิชาการนะในเชิงวิชาการแบบระบบของผู้จัดการมัน นะครับก็มีอะไรดีๆก็จะมามอบให้กับพี่น้องนะครับ เดี๋ยว ระหว่างที่รอเอกนะฮะเดี๋ยว เอกเสร็จแล้วนะครับก็เอา ได้โอเคนะเนี่ย
ครับอีกรอบ
โอเค ได้ เวลาพี่น้องจะเลือกเวลาพี่น้องจะเลือกใส่ปุ๋ยเนี่ย พี่น้องก็ต้องควรจะ เลือกบรรยากาศนะฮะบรรยากาศครึ้มเช้าเนี่ยอันนี้3 โมงแล้วนะพี่น้อง3 โมงเช้าละเนี่ยบรรยากาศเนี้ยก็ใส่ปุ๋ยได้ทั้งวัน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยฝนมันตกความชื้นมีละแล้วก็หลังเนี่ยพวกเนี้ยเราก็ ใส่ไปค่อยๆปลดปล่อยไปปลดปล่อยไปนะฮะพืชก็ได้โอเคเดี๋ยวไปดูใส่25 โล25 26 โล อีกอันนี้แค่5 โล5 โลเองมาอีก5 โล25 โลอ่ะประมาณ25 โล25 26 โลได้อีก ไปทีเดียวเลย อีกนิดนะ26โลโอเคเพราะว่าถั่วเฉลี่ยเนี่ย พอข้างไปมันจะได้ประมาณ20 โอเค นี่เราใส่ไปอยู่ที่27โลโอเค รวมมันจะประมาณ26โลเนาะไม่26โลแค่นี้เองพี่น้องแค่นี้ นะฮะ ไม่เยอะนะฮะแค่นี้ ต่อ2ไร่ต่อพื้นที่2ไร่นะแค่นี้พอ แค่นี้พอละ2ไร่แค่นี้พอนะเพราะว่าเรามีตรงนั้นอีกหน่อยเดียวใช่ไหมโอเคครับ แล้วก็ โอเคนะ 6โล แล้วก็อย่าไปดูการใช้ปุ๋ย เดี๋ยวนี้นะครับ อันนี้ เป็นโครงการที่ผมบอกนะฮะหนึ่งไร่แก้จน นะหนึ่งไร่แก้จนก็ตอนนี้ ใช้เวลาประมาณ2 เดือน เริ่มโครงการวันที่9นะเริ่มโครงการวันที่9วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันนี้วันที่17วันที่20ก็ประมาณ2 เดือนอีกไม่กี่วัน ก็อาหารเริ่มมีแล้วนะเริ่มมีบวกนะเริ่มมีลูกนะเริ่มมีลูกนะเริ่มมีลูกนะ เริ่มมีลูกเริ่มมีไหมกระดูกนะฮะใช้ได้นะฮะ อันนี้ก็10 วันฉีดเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเราจะใช้กับพวกผักนะครับ ต้องควรจะลดนะฮะท็อปใช้แค่10แล้วก็เอฟเฟกใช้แค่2หรือ3 ซีซีแล้วก็ power team พัทใช้แค่1/4 เม็ดนะปกตินี่ครึ่งเม็ดใช่ไหมฮะ นี่นะของกินก็เยอะนะนี่ก็ตำดึงอะไรแล้วก็เดี๋ยวมันก็เป็นอาหาร นี่ก็เป็นบวกเป็นอะไรนะ คืออันนี้คือเป็นโครงการหนึ่งไร่แก้จนนะ สังเกตนะพี่น้อง ข้าวโพด นะข้าวโพดที่เราลองทดลองปลูกเนี่ยมันก็จะกลายเป็น2 ฝักเกือบหมดเลยบางที่ก็ถึง3 ฝัก นะ ข้าวโพดนะนี่ นะนี่ก็คือ2 ฝัก ข้าวโพด2 ฝักทั้งเลยนะ2 ฝัก2 ฝักเนี่ย2 ฝักนะ2 ฝักทุกอันนะแต่นี่หนักหน่อยนะ กล้องมาก็ระวังนะฮะ ห้องทำงานของผมนี่มีหลายอย่าง นะ นี่มี3 ฝักเลยหนักเลย3 ฝักหลังที่ฉีดไป จะมี3 ฝัก นะจะมี3 ฝัก2 3นะ2 3นะ นี่ก็จะเป็นพวกมะเขือเทศนะฮะเป็นมะเขือเทศที่ต่อไปก็สำหรับ สุภาพบุรุษสตรีที่รักสุขภาพก็มีมะเขือเทศด้วยนะอันนี้ก็จะมีอันนี้ก็มีโพเป็นถั่วฝักยาวเป็นคือเราทำไว้นะคือนี่คือโครงการหนึ่งไร่แก้จน 1 ไร่แก้จนก็จะ ช่วยพี่น้องนะอันนี้ก็3ฝักนะฮะ1 2 3นี่3ฝัก3ฝักชุดนี้จะเป็น3ฝัก1 2 3นะโหนี่ก็จะออกอีกนี่ออกโอ้โหถ้าเปิดออก1 1นะฮะ1แล้วก็2แล้วก็3 4 5โอ้โหผมอยู่ไม่ได้แล้วประเทศไทย พี่น้อง <laughs> ไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนใช่ไหมครับโอ้โหทำเองตื่นเต้นเลยฮะไปเริ่มทีเนี่ย ถ้าเป็นข้าวโพดก็จะเป็นอย่างนี้ นี่3ฝัก1 2 3 1 2 3 3ฝัก นี่กำลังออกหนึ่งฝักทางอยู่นะฮะ นี่1 2นี่2ฝัก1 2 3นี่3ฝักนะฮะนี่ก็1 2 3 1 2 3เห็นไหมมีไหมระวังเหยียบต้นพริกนะ1 2 3 1 2 3นี่ก็1 3 1 2 3ใช่ไหม แล้วนี่2นะ1 2 3 1 3ก็สำหรับคนที่ชอบปลูกข้าวโพดนะ เราก็จะวิจัยเรื่องข้าวโพดด้วยโอ้โหเยอะพี่น้องเยอะเกี่ยวกับการเกษตรดังนั้นแล้วเนี่ย ผมเองเนี่ยก็อยากจะให้พี่น้องลองเปลี่ยนแนวคิดดูนะฮะเราอาจจะทำมันบ้างทำพืชผักสวนครัวไว้กินนะอย่างน้อยก็ไม่ต้องจ่ายนี่คือหลังจากที่เอาข้าวโพดออกปุ๊บมันเราก็จะมีพริกต่อนะฮะพริกไปโตขึ้นนะแล้วก็ส่วนไอ้ตรงนี้ เรามันยังไม่ใช้เพราะว่าทางนู้นมีเรื่องของ ผักบุ้งเยอะนะเยอะนี่ก็ทิ้งไว้ก็เป็นแตงโมแตงโมก็จะมี นะเราก็ศึกษาเรื่องแตงโมให้พี่น้องนะในระบบของผู้จัดการมัน ก็มีหลายอย่างนะมีหลายอย่าง มีแตงกวา มีอะไรเดี๋ยวนี้ตัวนี้ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเนื่องจากว่าผมเองเนี่ย มันทำหลายอย่างแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะจัดให้เป็นหมวดหมู่ให้มันดูเข้าท่ากว่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูนะไปดูมีถั่วฝักยาว นะฮะหลังจากที่ฉีดไปว่าแล้วก็เราทำ พันธุ์ถั่วฝักยาว เพราะว่าพันธุ์ในท้องตลาดที่เราไปซื้อมานะถึงเวลา ก็ไปซื้อมาก็ไปซื้อแต่ว่าเราจะทำแล้วก็ทำพันธุ์ด้วยเดี๋ยวมาดูว่าผักถั่วต้องเป็นลักษณะนี้ นะฮะ นี่3ฝักนะฮะ1 2 3 1 2 3มีแตงนะมีแตงมีข่า มีมะเขือ มีกล้วยมีส้ม มีน้อยหน่า นี่ถั่ว นี่คือถั่ว สองอันนี้หายไปไหน นี่ถั่วก็เป็นนี่คือถั่วฝักยาวที่ว่าเราจะเอาไว้ทำพันธุ์นะก็พยายามคัดเดี๋ยวเปิดอบรมก็จะสอนวิธีทำพันธุ์ผักทำพันธุ์หลายๆอย่าง นะหลายๆอย่างมีเยอะนะ แตงนะ ทำพันธุ์แตงเนี่ยแตง พวกแตงพวกอะไรก็เดี๋ยวได้สอนคือไปซื้อครั้งเดียวแล้วก็ทำพันธุ์ได้เลย นะ นี่เราก็เริ่มวิจัยเรื่องส้มด้วยนะฮะ วิจัย เดี๋ยวก็คงจะ เร็วๆนี้นะฮะก็นี่เป็นส้ม ก็ เป็นส้มเขียวหวานนะครับ ระหว่างส้มเขียวหวานกับส้มสายน้ำผึ้ง นะฮะแล้วก็ให้มัน ผสมออกมาให้มันถูกปากแล้วก็ ทนสภาวะ เรื่องของเพราะเราทำพวกผลไม้เป็นออร์แกนิกทั้งหมดนะฮะก็ต้องทำพันธุ์ที่มันเหมาะกับนี่จริงๆนี่ เริ่ม นะ แล้วก็ ดูไม่ต้องให้เยอะนะครับ ไม่ต้องให้เยอะให้บ่อยๆเดินเข้าทีสองร่องเลยเนาะ สองร่องเลย พอเราใส่ไปนะครับเดี๋ยวใบข้างล่างมันจะเริ่มเหลืองและร่วงนะฮะถ้าใบข้างล่างเริ่มเหลืองและร่วงนั่นหมายความสัญญาณว่าเขาเองเริ่มลงหัวแล้วเริ่มลงหัวแล้ว นะ
ส่องกล้องหน่อย
ก็ตอนนี้ ก็เริ่มนะฮะเริ่มหว่านนะฮะแล้วก็หว่านก็คืออย่างที่ที่เห็นพี่น้องก็ ประมาณอีกสักไม่เกิน2 อาทิตย์นะฮะประมาณ2 อาทิตย์หลังจากที่เราใช้ปุ๋ยสูตรนี้ไปแล้วเนี่ย ใบข้างล่างมันก็จะเริ่มเหลืองพอเหลืองไปปุ๊บมันก็เริ่มร่วงพี่น้องไม่ต้องตกใจนะครับนั่นคือหมายความว่ามันเริ่มสร้างหัวและลงหัวเริ่มขยายหัวจากรากก็เริ่มขยายหัวนะและปุ๋ยสูตรนี้เราใช้2 เดือนครั้ง2 เดือนครั้งก็4 เดือนนะฮะ4 เดือน6 เดือนแล้วก็8 เดือนก็ใช้ไปนะแล้วก็ ส่วนเทคนิคอื่นๆเราก็จะมานำเสนอให้พี่น้องดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆนะเพื่อ เป็นการพัฒนาแล้วก็เพิ่มผลผลิตของ มันต่อไปนะ เดี๋ยว1 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะฮะ ถ้าใบมันสำปะหลังพี่น้องมีถึง9 ใบนะพี่น้องสบายใจเลย ต้นเนี้ยเอาเชือกฟางมัดก็ได้ต้นเนี้ยไม่ต่ำกว่า30 โล ไม่ต่ำกว่า10 โลนั่นหมายว่าเขาสมบูรณ์มากนะฮะแล้วก็บางคนนะครับชอบ ชอบไปเด็ดทิ้ง ห้ามเด็ดขาดนะพี่น้องห้ามเด็ดทิ้ง หลังจากที่พี่น้อง คัดแล้วสัก2 หรือ 3 ต้นตามใจพี่น้องแล้วเนี่ยไม่ต้องละพี่น้องปล่อยหมดเลย พวกนี้ปล่อยหมดเลยนี่คือเขาไปเลี้ยงหนึ่งหัว นี่คือเขาไปเลี้ยงหนึ่งหัว นี่คือเขาไปเลี้ยงหนึ่งหัวหนึ่งหัวหนึ่งหัวนะครับไม่ต้องไปปล่อยมันไป ปล่อยมัน เพราะว่าผมเองเนี่ยผมไม่ได้ขายพันธุ์มันนะครับผมวิจัยพันธุ์มัน ดังนั้นแล้วต้นสวยไม่สวยไม่เกี่ยวแค่นี้นี่ก็สามารถจะ ทำพันธุ์ได้ละทำพันธุ์ได้อย่างมหาศาลละนะฮะ ก็ถามว่าถ้าตรงนี้มันสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยเราก็สามารถเอาไปทำพันธุ์ต่อได้นะฮะตรงนี้ไหม ได้นะ แต่ที่นี่ไม่เน้นขายพันธุ์นะครับ ก็อย่างตรงนี้อย่างลักษณะอย่างเงี้ยครับพี่น้องไม่ต้องร้องขอไม่ต้องเพ้อฝันครับ30 โลเป็นอย่างต่ำนะและถามว่าลักษณะที่แปลงวิจัยเนี้ย มีเยอะไหมโอ้โหเยอะเกินครึ่ง ก็เรามา ลองดูว่า2 ไร่ตั้งเป้าไว้50 ตัน มันจะเป็นจริงไหมมันจะเป็นไปได้ไหม เดี๋ยววันที่28 มีนา60ก็รู้นะก็รู้นะวันนี้ก็คงจะ นำเสนอวิธีการให้ปุ๋ยก็อาจจะนานนิดนึงเพราะว่าทำกันสดๆนะทำกันสดๆนานนิดนึงแต่ถ้าเทียบดูเวลาแล้วเนี่ยกับเวลาที่เราทุ่มเทให้กับ มันสำปะหลังไปแค่นี้ถามว่าคุ้มไหม คุ้มแล้วเราทำนะครับเพราะส่วนใหญ่ว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาแล้วคำถามว่า ไอ้คำว่าไม่มีเวลาเนี่ย คุณไปทำอะไรเหรอ คุณประกอบอาชีพอะไร ผมเกษตร ผมอาชีพเกษตรนะครับผมเป็นอาชีพเกษตรดังนั้นผมจึงมีเวลามหาศาล นะผมมีเวลามหาศาลเพราะว่าผมมีเวลาที่ให้กับ พืชสวนของผมพืช ที่ผมดูแลนะครับแต่ถ้า พี่น้องทำเกษตรปวินี้มานี่ มานี่ มานี่เร็วๆเดี๋ยวไปนั่งตรงนั้น มะละกอหักหมดนั่งลง นั่งลงนั่งฟัง ห้ามเถียงห้ามอะไรเข้าใจไหมฟังอย่างเดียว นะฮะนี่ก็คือ ต้อง เราถ้าเรามีคนงานนะพี่น้องเราเป็นคนงานเราก็ควรจะให้ทักษะคนงาน ให้ทักษะคนงานให้เขารู้ว่าการทำเกษตรเป็นยังไงถ้าเราสามารถสอนเขาแล้ว สอนคนงานอันนี้สมมติเป็นคนงานก็แล้วกัน นะฮะเราก็สามารถสอนเทคนิคเขาได้แล้วเขาก็สามารถทำงานให้เราได้อย่าง มีคุณภาพนะฮะก็นี่แหละพี่น้อง เราก็มีเวลา ทำไม่ได้ หรือไม่ได้ทำนะเราก็ต้องเป็นเกษตรรุ่นใหม่ถามว่าทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำ นะสรุปแล้วไม่ได้ทำมันจึงทำไม่ได้นะแต่ทำไมผมถึงทำได้ เพราะผมได้ทำไงพี่น้องเพราะผมได้ทำ นะวันนี้ก็เคล็ดลับคมๆนะคมๆนะทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำ ที่มันทำได้เพราะมันได้ทำ แค่นี้เอง นะก็สำเร็จละ ความสำเร็จหรือไม่สำเร็จความสำเร็จหรือความล้มเหลวนะพี่น้องมันไปด้วยกันมันเป็นพี่น้องกันมันแทบแยกกันไม่ออกแค่นี้แค่พลิกนะ และมันก็มี keyword นะ key success อยู่ที่ว่า ทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำ ถ้าทำได้ก็แสดงว่าได้ทำ ถ้าทำได้ได้ทำ ถ้าทำไม่ได้ไม่ได้ทำแค่นั้นเองเนี่ย นะแล้วพี่น้อง ใครจะมาดูเที่ยวดูแปลงเนี้ย โทรมาล่วงหน้านะฮะโทรมาล่วงหน้าบางคนจะมาดูเดี๋ยวนี้วันนี้ ผมก็ไม่รับแขกเหมือนกันดังนั้น จากการเราเป็นเกษตรนะเราเป็นเกษตรนะเราต้องมีการวางแผนที่ดี นะโทรมาหาผมหรือโทรมาหาเลขาผมโทรมาปรึกษากันนัดเจอกันไม่ใช่อยู่ๆคุณจะเข้ามาตอนไหน ก็ไม่ใช่ เรามีการนัดหมายที่ดีผู้การครับผมอยู่จังหวัดโน้นจังหวัดนี้ครับ ผมสนใจเรื่องการปลูกมันครับผมอยากจะมาเรียนรู้ในสถานที่จริงมาได้ครับเรานัดกันครับเรานัดกันและปรึกษากันอ๋อพี่งั้นมาวันนั้นวันนี้เนาะวันนี้ผมติดบรรยายผมติดอบรมผมติดประชุม ผมก็ต้องมีภาระผมก็ต้องมีธุระมั่งนะไม่ใช่ท่านพร้อมอย่างเดียวไม่ใช่นะครับที่นี่คือเป็นแหล่งเรียนรู้ ที่เราให้เรียนรู้จริงๆนะให้เรียนรู้จริงๆนะครับก็ วันนี้ก็ ลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้านะเราจะ มาสอนกันเรื่องอะไรนั่นก็ติดตามกันนะวันนี้ทำซะ จะได้สำเร็จนะที่ไม่สำเร็จเพราะยังไม่ได้ทำวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ